สถานการณ์ไวรัสโควิดนะคะทำให้เราต้องมาเรียนออนไลน์กัน ซึ่งจะเป็น สอง บทสุดท้ายก็คือบทที่ เก้า แล้วก็บทที่ สิบ นะคะ ซึ่งบทที่ เก้า นี้ใน Business Model Canvas จะเป็นเรื่อง Key Partner นะคะ หรือตัวของพันธมิตรหลักนะคะ Key เนี่ยนอกจากจะแปลว่ากุญแจได้แล้ว ยังแปลว่าเป็นคนที่มีความสำคัญหรือเป็นหลักนะคะได้ด้วย ดังนั้นในบทนี้นะคะจะกล่าวถึงบุคคลนะคะที่เป็นอยู่ในวงกลมที่อยู่ด้านสตาร์ทอัพด้านนี้ที่เป็น Key Partner นะคะ ซึ่งในการทำธุรกิจนั้นเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของธุรกิจแค่เราเพียงคนเดียว จำเป็นต้องมีธุรกิจอื่นๆที่อยู่รายล้อมนะคะ อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของคู่แข่งนะคะ เป็นธุรกิจที่คอยสนับสนุนนะคะให้องค์กรหรือกิจการประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นปัญหาที่เราจะมาสอบถามกันใน section นี้ก็คือใครเป็น Key Partner หลักของเราบ้าง ดังนั้นเราอาจจะต้อง list รายชื่อออกมาสำหรับคนที่มีความสำคัญ อย่าลืมนะคะ Key Partner Key Partner จะไม่ใช่ผู้ซื้อสินค้า Key Partner อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการทำให้กิจกรรมของเราเนี่ยหรือเราสามารถผลิตภัณฑ์ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาได้ ดังนั้นในพวกห่วงโซ่อุปทาน คนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ ไปจนถึงกระบวนการก่อนขายนั้นจะต้องมีใครมาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในส่วนของ Key Partner นะคะ อาจจะเป็นผู้จัดส่งวัตถุดิบหรือ Supplier นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวแทนของเราที่ช่วยกระจายสินค้าออกไปได้ หรืออาจจะเป็นหน่วยที่ช่วยบริการในแง่ของการขนส่งสินค้าของเราไปยังลูกค้าได้ หรืออาจจะเป็นสถาบันทางการเงินค่ะ ที่คอยสนับสนุนเงินกู้เพื่อให้เราสามารถดำเนินธุรกิจต่อได้ หลายๆธนาคารปัจจุบันนะคะ มองตัวเองว่าพยายามปรับกลยุทธ์นอกจากให้กู้เงินแล้ว ยังมีศูนย์ปรึกษาการลงทุน เพราะมองว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถต่อยอดในการที่ทำให้เป็นพันธมิตรหลักกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ได้ ซึ่งธนาคารที่โดดเด่นด้านนั้นด้านด้านการเป็นศูนย์ที่ปรึกษา ยกตัวอย่างเช่น ธนาคารกสิกรไทยนะคะ หรือธนาคารไทยพาณิชย์ต่างก็มีศูนย์ที่ปรึกษาให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่น่าสนใจนะคะ อันดับที่สองก็คือใครเป็นผู้จัดส่งวัตถุดิบ หรือเราอาจจะเรียกชื่อว่า ซัพพลายเออร์ ให้กับเราได้นะคะ ถ้ายกตัวอย่างนะคะ ธุรกิจที่เป็นร้านอาหาร ซัพพลายเออร์ ก็จะเป็นผู้จัดส่งวัตถุดิบในการผลิตอาหารนะคะ เช่นธุรกิจ Green Leaf นะคะ ที่เป็นผลิตสินค้าผลิตอาหารออร์แกนิกนะคะ ก็จะมีผู้จัดส่งวัตถุดิบนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ผักสลัดต่างๆ ที่ปลูกด้วยสารไฮโดรโปนิก หรือในบางครั้งกิจกรรมนี้ถ้ากิจการดำเนินธุรกิจโดยการปลูกผักเองก็ไม่นับว่าเป็น Key Supplier เพราะตัวเองทำการผลิตเองนะคะ ไปจนถึงทรัพยากรอะไรที่เป็นทรัพยากรหลักที่เราต้องการจากพันธมิตรของเราและกิจกรรมหลักที่เกี่ยวข้องกับ partner ของเราเนี่ยที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จท่านจะมีอะไรบ้าง ดังนั้น นิสิตนะคะต้องไปค้นหาว่า partner ที่เกี่ยวข้องนะคะในของเราเนี่ยที่จะทำให้กิจกรรมประสบความสำเร็จอาจจะต้องคิดออกมาว่ามีใครอะไรอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นยกตัวอย่างก็คือการตอบคำถามค่ะว่าพันธมิตรทางธุรกิจของเราคือใครนะคะ เพื่อที่จะพิจารณานะคะว่าพันธมิตรธุรกิจเราคือใครก็จะมีกระบวนการในการผลิตนะคะที่เราต้องเข้ามาพิจารณา ถ้าอย่างวงจรตรงนี้นะคะ อย่างที่เราพูดไว้ตอนต้นก็คือเรื่องของ supply chain supply chain เนี่ยก็จะเป็นการพิจารณาว่ากระบวนการทั้งหมดนะคะ ในการผลิตสินค้าไปจนถึงสินค้าไปสู่ผู้มือผู้บริโภคจากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ ต้นน้ำเช่น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดส่งวัตถุดิบ ผู้สรรหาวัตถุดิบนะคะ ในส่วนของ process เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งแต่ละธุรกิจก็จะมีไม่เหมือนกันถูกต้องไหม ปลายน้ำก็คือเป็นกระบวนการขนส่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตสำเร็จไปหาลูกค้าคนสุดท้ายเพื่อดำเนินการซื้อ จนกว่าจะถึงมือลูกค้าต้องผ่านใครบ้าง ดังนั้นพันธมิตรหลักของเราคือใครนะคะ ซัพพลายเออร์หลักของเราคือใคร ทรัพยากรหลักอะไรที่เราได้จากพันธมิตร และกิจกรรมหลักอะไรที่พันธมิตรต้องเป็นฝ่ายดำเนินการนะคะ ยกตัวอย่างในเคสของตัว Workpoint นะคะ ซึ่งเป็นทีวีดิจิตอลนะคะ ที่ได้รับ การประสบความสำเร็จ ในกลุ่มช่องทีวีดิจิทัลในปัจจุบันเนาะก็จะเป็นลักษณะของการค้นหากระบวนการพันธมิตรหลักของ Workpoint นะคะ Workpoint เนี่ยเป็น กลุ่มสื่อนะคะ สื่อช่องทีวีที่ดำเนินการ ผลิตรายการต่างๆ ดังนั้น ต้นน้ำของเขาเนี่ยก็จะเกิดจากในส่วนของตัว มี บุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ กระบวนการกลางน้ำก็จะเป็น process ในการผลิตรายการต่างๆ และปลายน้ำก็คือ Channel ต่างๆ ที่ใช้ในการส่งนะคะ สื่อต่างๆ ไปยังตัวของลูกค้าหรือว่าผู้ชมนั่นเอง ดังนั้นก็จะเห็นว่านะคะ Channel ต่างๆนะคะ Workpoint เนี่ย ต้นน้ำจะเห็นรายการที่เห็นว่ามีรายการ Let Me in Beauty I Can See Your Voice The Masked Singer นะคะ หนึ่ง สอง สาม รายการที่เราพูดถึงในตรงนี้นะคะ เป็นรายการที่เราได้รับซัพพลายเออร์นะคะ จากประเทศเกาหลี เป็นรายการที่มีการผลิตใน รายการทีวีหรือรายการโทรทัศน์ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ เมื่อ Workpoint เห็นศักยภาพของรายการ จึงซื้อลิขสิทธิ์นะคะ และนำมาผลิตเองในรูปแบบของ Workpoint นะคะ แต่ใช้คอนเซ็ปต์จากตัวของรายการจากเกาหลี ดังนั้นถือว่ารายการที่เป็นต้นทางที่เป็นต้นฉบับเนี่ยเป็นมาจากในสื่อของต้นน้ำนะคะ ส่วนกลางน้ำก็คือกระบวนการผลิต พวกนี้ผลิตสื่อต่างๆออกมา เช่น สิ่งที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นกลุ่มดารานะคะ พิธีพิธีกรที่มาร่วมรายการ ไปจนถึงครีเอทีฟต่างๆ หรือคนคิดสื่อต่างๆนะคะ ส่วนปลายน้ำก็จะเป็นใน part ของตัวกสทช.ที่ออกอากาศ เป็น channel ในการออกอากาศให้กับตัวของ Workpoint เนาะ อ่ะในใน part นี้เดี๋ยวเราจะขอ พักสักพัก ในตอนที่หนึ่งไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่ตอนที่สองนะคะ